ครับพี่น้องไปเด้อ <laughs> กับปูครับพี่น้องย่างมาปอกับปูพอดีเอาละครับพี่น้องเพื่อเห็นเต็นแวบๆพี่น้องไปไปดูน้ำกันครับพี่น้องมาเนียนดีครับพี่น้อง ล้างแหลกเลยพี่น้องนี่หมานเขาครับพี่น้อง กบธรรมชาตินี่พี่น้องเห็นกบเลี้ยงหัวหน้าใหญ่ครับพี่น้องหัวหน้าเพิ่น หัวหน้ามันกินเบ็ดปล่อยเพิ่นซะ
เปิ้ลคนบ้านเฮา
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้อง เบิร์ดสุขุมทุกคนครับพบกันคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้พบกันตอนทุ่มกว่าๆครับพี่น้องมื้อนี้ จะพาทุกคนมายามเบ็ดกบครับพี่น้องมื้อนี้ยามเบ็ดกบอยู่ในห้วยในห้องครับพี่น้องอยู่ให้หน้าแต่ค่ำคืนนี่ก็บรรยากาศท่ามกลางเดือนหงายครับพี่น้อง เดือนเต็มดวงครับพี่น้องมื้อนี้ไปพี่น้องไปลุ้นเบ็ดกบนำกันครับพี่น้องมา ลุ้นเบ็ดกบ พอได้ลุ้นบ่พี่น้องมื้อนี้ จะเป็น ไม้ ไม้ครับพี่น้องเมื่อ พัดลงมาจักเทียพี่น้องก็เลย ลงมาลองใส่เบิ้งครับพี่น้องมาดูน้ำกันครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้ ครับพี่น้องไปเด้อ <laughs> กับปูครับพี่น้องย่างมาปอกับปูพอดีครับพี่น้อง กับปูตัวแรกครับพี่น้อง เอาไปดองครับพี่น้อง เพิ่นขึ้นโคกเลยพี่น้อง เดินอยู่น้ำถนน ใส่พอดีครับซ้ำนี่ดุนครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องตัวนึงครับพี่น้องกับปูมาตั้งไต่ขึ้นน้ำโขกถนนครับพี่น้องนี่ ฝนติดตัวพ่อพี่น้องกับปูไต่ขึ้นถนน ตัวที่สองพี่น้องย่างมาเมื่อกี้ก็มาเพาะนี่ก็เพาะอีกแล้วครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเพื่อเห็นเต็นแวบๆพี่น้องไปไปดูน้ำกันครับพี่น้องมา สงสัยจะคือเขาที่ไหน โอ้เนียนดีครับพี่น้อง ล้างแหลกเลยพี่น้องนี่หมานเขาครับพี่น้อง ใส่สวยๆงามๆครับพี่น้อง ผู้ดีย่างขึ้นมาขั้นแท้กับพ่อผู้ดีครับพี่น้อง อ๋อตัวแรกแหกหมานครับ ผลงานตัวแรกครับพี่น้อง ครับพี่น้องไปยามในสาก่อนครับพี่น้องมา มาลุยน้ำน้ำกันครับพี่น้องมา ลุยน้ำน้ำกันครับ เลยเลยครับ ยางมัน ยางมันพอ ครับพี่น้อง อยากคิดตัวมันอ่อมครับพี่น้อง โอ้ยเหลืออยู่น้อยเดียวเกือบรุดครับพี่น้อง คิดตัว ตัวสี่นิ้วพี่น้อง ความงามเลยตัวรุ่นนี้ครับพี่น้อง เป็นกบธรรมชาติได้พี่น้องอืมกบธรรมชาติ หลากน้ำมันพี่น้อง กบธรรมชาติพี่น้องโดนกบเลี้ยง กบมีน้ำทงน้ำทาเนี่ยพี่น้องน้ำไห้หน้า หมานครับพี่น้อง ครับข้างในพี่น้อง คิดว่าเขาจะถืออยู่ แม่นอย่างนี้ครับพี่น้อง กบปูกบปู ครับตัวกบครับพี่น้อง พอดีงามดีพี่น้องดูดีเนาะกระปูพอดีครับพี่น้องกระปู เอากันครับพี่น้องกระปูเอาไปดองครับพี่น้อง ตามโค้งไงดิ พี่น้อง ที่โค้งกับปูก็เสียไปกันนี่เนาะ ไปไปดูหลังต่อไปครับพี่น้อง ข้างนอกเพราะว่า นี่ก็หกแง่ครับพี่น้องออกไปข้างนอกครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องลุยน้ำเปียวกบครับพี่น้อง ไปเหลือ มันมันครับพี่น้อง ใส่ได้สวยงามครับพี่น้อง นะครับพี่น้องถือเอาข้างในครับพี่น้อง ครับตัวกบครับพี่น้อง พอได้รุ่นครับพี่น้อง กบปูนกับเฝ้าเฝ้ากินเบ็ดกินกินขี้กระเดียนครับพี่น้องกบปู เอาเทิงกับปูเทิงกบครับพี่น้องไว้ก่อน มารุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ข้างนอก ยิ้มให้หน้าครับพี่น้องบ้านนี้ ไปพี่น้องถือกี่ดอกครับพี่น้องข้างใน ยิ้มหน้าครับพี่น้อง ตัวกบครับพี่น้อง งามๆพี่น้องซ้ำนี่ สองนิ้วสามนิ้วครับพี่น้อง เพราะว่ากบรุ่นนี้ก็ส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะใหญ่ใหญ่สาครับพี่น้องพร้อม หลาครับพี่น้องกบรุ่นลูกหลาออกหลาครับพี่น้อง ปูกระปูครับพี่น้อง ปูปูครับปูแม่ พี่น้อง โอเค ทางผลกับแม่น หัวหน้าใหญ่ครับพี่น้องหัวหน้าเพิ่น หัวหน้ามันกินเบ็ดปล่อยเพิ่นซะ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดีเด้อพี่น้องงูหยังก่อนสิจับครับพี่น้อง แต่ว่าสิ่งนี้เพิ่นก็บ่ค่อยมีพิษหรอกครับพี่น้องเนาะปล่อยเพิ่นไปซะเนาะพี่น้องเนาะไป ทางไปทางมันเด้อหาอยู่หากิน หากินไปกินมันเนาะ ไปปล่อยเพิ่นไปแล้วล่ะ เอากระปูครับพี่น้อง กระปู ผมงามปูหน่อยครับพี่น้อง กระปูก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ดองกระแซ่บที่กันเนาะกระปูไป ข้างในครับพี่น้องมา ที่กระปูครับ รุ่นรุ่น รุ่นงามเลยพี่น้องรุ่น ได้รุ่นนี้ไข่แน่ครับพี่น้อง สามนิ้วนะพี่น้องเนาะ สองสามนิ้วครับพี่น้อง รุ่นกบ ครับพี่น้อง ถึงแล้วครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับพี่น้อง เหมือนเดิม มันๆครับ มันยังกินพี่น้อง นอนหงายปังอยู่พี่น้องเด้อผมเบิ่งซะก่อน ฉันเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน ยังนอกกบคือยืนท้องงาม ดูสิตัวกบพี่น้อง ใส่ก็พอใส่ตัวก็พอตัว
งูเด้อ
ลึกจากเบ็ดได้ขั้นเบ็ดนี่พี่น้องเบ็ด หากินไปกินมันเด้อ ขนาดสองหลังเรียงกันพี่น้องหลังหนึ่งติดอยู่หันหลังหนึ่งติดอยู่นี่หลังนี้ จักยังกินครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเสียบเนี่ยนะมันก่อน ไปครับพี่น้องข้างในครับพี่น้อง ครับตัวกบครับพี่น้อง ติดมาสี่หลังครับพี่น้องเลี่ยนกันมาแถวมานี่ครับพี่น้อง รุดสองหลังครับพี่น้อง ตัวนึงยังบุกินได้สองครับพี่น้อง สี่หลังเลี่ยนกันรุด สองครับพี่น้อง ฮะหมานึกกอครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องกระยามเบ็ดก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเบ็ดคู่หลังแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง กระปูครับพี่น้องนี่ผมผมเทเบิ้งกระปูก่อนนี่ผลงานคือ เบ็ดกบครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ้งครับพี่น้อง เบ็ดกบตอนกลางคืนครับพี่น้องตอนเขายามคืนนี่ ก็หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่หมานอยู่พี่น้อง หลายอยู่ ในถุงแยง ส่วนพี่น้อง อืม กบ เกือบสิบครับพี่น้องอ่ะนี่นะครับพี่น้องคือวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะการทำมาหากินครับพี่น้อง แต่ละมือครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิป พี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องวิถีชีวิตแบบบ้านเฮาครับพี่น้อง อืม ฝากกดไลค์ครับพี่น้องกดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์เนาะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการพลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับ คืนนี้ก็ เอาไว้เพียงสำหรับสก่อนพี่น้องมื้อนี้เฮาจังมาลุ้นมายามกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับพบกันยามมื้อเช้าครับพี่น้องมื้อนี้พบกันตอนเช้าๆแน่หน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ ที่เย็นครับพี่น้องน้ำหมอกลงน้อยหนึงครับพี่น้องอ่ะพาพี่น้องสิพาพ่อพี่น้องมาลุ้นเบ็ด ช่วงเช้านำกันครับพี่น้องมาเป็นยามเบ็ดกบนำกันครับ เลาะเรื่อยๆครับพี่น้องมา เบิ่งสิหมานบ่พี่น้องยามมื้อเช้า พี่น้องเอ้ย ลงมาหลังแรก หลังที่สองนี่หลุดครับพี่น้อง เงียสูดขึ้นเทิงครับ อยู่ได้เบ็ด หลุดครับพี่น้องหลังโอ้ กินเมียนบ่พี่น้อง ไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปรุ่นหลังข้างในบ้างครับ อืม มาเนี่ยครับพี่น้องเลย ของตอนเช้าครับพี่น้องมันหมานครับพี่น้อง ใส่งามๆ ครับพี่น้อง ไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แต้มที่สองครับพี่น้อง มาแล้วครับ สวยๆครับพี่น้อง ไปพี่น้องไป หนุนหลังข้างนอกครับพี่น้องวัดถนนครับพี่น้องไป เอ้าอยากติดตัวมันก่อนพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งห้อยเพิ่น ดิ้นแล้วพี่น้อง ตรงนี้ ห้อยเพิ่นเต้นอู้แปลนไว้พี่น้อง ตัวครบอยากกินตัวมั้ยพี่น้อง พุ่นพุ่นอะ ตัวไม่เลี้ยว ไปล้างวะ อยากกินตัวน้ำอ้อมอยู่พี่น้อง ตัวครบ เอาครับพี่น้องมา ชมเบิ่งผลงานตอนเช้าครับพี่น้อง กบ นี่กบสามตัวครับพี่น้องวันนี้ เช้านี่ครับพี่น้อง สามตัวครับ พอได้ป่นได้ต้มครับพี่น้องอ่ะ ก็ถือว่า เป็นวิถีชีวิตครับพี่น้องหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ทำแบบ บ้านเฮาครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาครับพี่น้อง จังไดก็เขามาเบิงเขามาชมครับพี่น้องเขามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง คลิปของผมครับพี่น้อง อ่ะ ครับวิถีชีวิตลูก ชาวไร่ชาวนาอีกแบบนึงครับพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่ ติดตามเก่าติดตามใหม่ครับพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องที่มาชมผลงานของผมคลิปของผมครับพี่น้อง อ่ะคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ